สวัสดีครับวันนี้แอดมีแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลมาให้พี่ๆน้องๆรับชมรับฟังกันนะครับ มี 56 คำนวณสูตรใหม่แอดใบเขียวนะครับ ชุดแบ่งปันฟรี แอดใบฟ้านะครับ แล้วก็ แนวทางของพระธุดงค์ให้โชคนะครับ เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ แล้วก็ชุดปลดหนี้ช่วยน้ำท่วมชาวเลยนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น้ำท่วมจังหวัดเลยนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดเลยก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางแรกก่อนนะครับ แนวทางแรกเป็นของ แอดใบเขียวนะครับ แท้1,000,000%นะครับคำนวณสูตรใหม่นะครับงวดที่ 16 สิงหาคม 2563 นะครับ ให้มาชุด 3 ตัวมี 596 2 ตัวบนล่างเลยนะครับ มี 56 69 แล้วก็ 95 นะครับของ คำนวณสูตรใหม่แอดใบเขียวนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 63 นี้นะครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราแนวทางของ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แบ่งปันให้ฟรีของแอดใบฟ้านะครับแอดใบฟ้างวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นะครับ ให้มาแล้ว งวด 16 นี้นะครับ ให้มาชุด 3 ตัวมี 105 นะครับ 153 852 ครับ ชุด 2 ตัวบนล่างเลยนะครับ มี 51 52 53 01 05 28 นะครับ ของแอดใบฟ้านะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นี้นะครับ ถ้าชอบก็เซฟเก็บไว้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ เรามาแนวทางต่อไปครับแนวทางของ อันนี้บนล่างนะครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ ให้มา บนล่างกลับด้วยนะครับ ให้มางวดวันที่ 1 สิงหาคม 2563 ก็เข้าไหมครับ เข้า 91 บนนะครับ 2 ตัวบนเลขออก 391 นะครับส่วนงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นี้ให้มาแล้วนะครับ ชุด 2 ตัวบนล่างนะกลับด้วยนะครับ มี 57 81 83 86 87 80 นะครับ กลับตัวด้วยนะครับ ซื้อกับนะครับด้วยนะครับ แนวทางของบนล่างนะครับ มาดูแนวทางของพระธุดงค์ให้โชคนะงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นี้นะครับ แนวทางของพระธุดงค์ให้โชคงวดวันที่ 16 มาชุด 3 ตัวมี 357 นะครับ 587 นะครับ ชุด 2 ตัวบนล่างมี 57 37 53 85 แล้วก็ 78 นะครับแนวทางของพระธุดงค์ให้โชคนะครับงวดวันที่ 16 นี้นะครับ ถ้าชอบก็เซฟเก็บไว้ดูเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันนะ นี่เพียงแนวทางนะครับ เราแนวทางต่อไปครับแนวทางของ เลขเด็ดนะครับม้าสีหมอกนะชุด2ตัวล่างนะ 100% นะชุด2ตัวล่างเลขเด็ดม้าสีหมอกงวดที่16สิงหาคม2563ให้มา3ชุดด้วยกันนะครับ มี57 87 85นะครับของ ชุด2ตัวล่างนะครับ เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ ชอบก็ตามนะครับแนวทางของม้าสีหมอกนะครับเลขเด็ด เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของ ชุดปลดหนี้นะครับ ช่วยน้ำท่วมชาวเลยนะครับงวดวันที่16สิงหาคม2563นี้ครับ ให้มาแล้วนะครับชุดปลดหนี้มีชุด2ตัวบนล่างเลยนะครับมี6 4 7 5 7 6 4 7 7 9 8 5กลับด้วยนะครับกลับด้วยชุดปลดหนี้ ช่วยน้ำท่วมชาวเลยงวดวันที่16สิงหาคม2563นี้ครับ ถูกผิดไม่ว่ากันครับนี่เพียงแนวทางที่มาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆรับชมรับฟังกันนะครับถูกผิดไม่ว่ากันครับ ถ้าชอบก็เซฟเก็บไว้ดูเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ